สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูแจ่วเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางมื้อนี้ข้อยก็สิเอามาทำการต้มน้ำเดือดๆซะก่อนค่ะ เพราะว่ายังบ่ได้เฮ็ดตอนนี้เนาะค่ะ ย้านเห็ดฟางเหี่ยวก็เลยเอามาต้มน้ำก่อนค่ะ พอแต่ต้มเห็ดฟางเรียบร้อยแล้วก็เอามาน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ มันจั่งซื่นเนาะค่ะ มันจั่งบ่เหี่ยวค่ะ ข้อยก็เอาบักพริกมาเด็ดขั้วแล้วก็หอมแดงมาปอกกาบค่ะ แล้วก็เอาไปล้างมาเสียบไม้ไว้ค่ะ มื้อนี้บักพริกกับหอมแดงสิเอาไปจี่เนาะค่ะ สิบ่ได้เอามาต้มใส่นำกันนำเห็ดฟางค่ะ ข้อยก็ไปค้างน้ำค่ะ ค้างน้ำแล้วก็เอาเห็ดฟางที่ข้อยน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ เอาลงไปต้มใหม่ค่ะ ค้างน้ำเดือดๆแล้วจั่งเอาเห็ดฟางลงนะคะ ปรุงรสก็สิใส่น้ำปลาแดกแล้วก็ใส่รสดีค่ะ ก็ต้มไปเรื่อยๆค่ะ จนว่าเห็ดฟางเฮาเริ่มสุกดีพู้นละค่ะ แล้วข้อยก็มาเตรียมต้นหอมผักชีแล้วก็แจ่วเห็ดฟางเลยเนาะค่ะ เห็ดฟางมื้อนี้ข้อยก็สิปิ้งปลาทูตำแจ่วใส่นำกันค่ะ แล้วก็เอาพริกกับหอมแดงไปปิ้งใส่นำกันค่ะ พอแต่ปิ้งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วข้อยก็มาค้างหวดข้าวค่ะ มื้อนี้ใส่ทั้งเตาแก๊สและก็เตาถ่านเลยค่ะ มื้อนี้ก็ได้ เห็ดฟางก็สุกเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็สิทำการมาแกะปลาทูเตรียมไว้ถ้าตำใส่เห็ดฟางเลยค่ะ แกะปลาทูเรียบร้อยแล้วก็มาหั่นต้นหอมผักชีค่ะ เตรียมไว้ค่ะ มื้อนี้เห็ดฟางได้กินกับผักกาดหินค่ะ เป็นผักวาซาบิหั้นล่ะค่ะ กินกับเห็ดฟางแจ่วมื้อนี้ก็สิกินกับไข่ต้มเนาะค่ะ มาค่ะ พอแต่ต้มไข่ค้างไว้ข้อยก็สิบ่จับเวลาเนาะค่ะ มื้อนี้ต้มไปเรื่อยๆ แล้วละข้อยก็มาตำบักพริกค่ะ พอแต่ตำบักพริกเรียบร้อยแล้วข้อยก็เอาปลาทูลงไปตำซะก่อนค่ะ แบ่งปลาทูไปตำจักหน้อยนึงค่ะ แล้วจั่งเอาเห็ดฟางลงไปตำเนาะค่ะ เพราะว่าเห็ดฟางนี่หั้นต้มบ่คือจี่เนาะค่ะ ต้มนี่หั้นมันสิเป็นมื่นๆครกจักหน่อยค่ะ ข้อยก็มาตำจนมันแหลกเลยค่ะ พอแต่ตำเห็ดฟางกับปลาทูแหลกเข้ากันเรียบร้อยแล้ว ข้อยจั่งใส่หอมแดงที่ข้อยย่างเอาลงไปค่ะ เพราะว่าข้อยบ่อยากให้หอมแดงมุ่นเกินไปเนาะค่ะ พอแต่ตำเห็ดฟางเรียบร้อยแล้ว ข้อยก็ปรุงเครื่องค่ะ เครื่องปรุงก็บ่ได้ใส่หยังหลายค่ะ ใส่ผงชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาเท่านี้เลยค่ะ พอแต่ปรุงทุกอย่างนวลเข้ากันจนเรียบร้อยแล้วก็เอาบักพริกจี่ลงไปค่ะ เป็นบักพริกโพนเนาะค่ะมื้อนี้ พอแต่ใส่บักพริกลงไปเรียบร้อย โรยหน้าด้วยต้นหอมผักชี เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ มาเด้อค่ะ มื้อนี้เมนูแจ่วเห็ดฟางกินกับทอดไข่แหน่ ต้มไข่แหน่ แล้วก็ย่างปลาหมึกแหน่ค่ะ เป็นเมนูนัวๆสูตรครัวจิรพรรณเนาะค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้ครัวน้อยๆครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ